ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับทุกวันนี้มีข่าวอยู่หนึ่งข่าวนะครับที่ทั้งหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุและอินเทอร์เน็ตต่างพูดถึงนั่นก็คือเรื่องราวของอาเซียนครับอาเซียนคืออะไรอาเซียนเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไรวิตามินข่าวอยากจะบอกว่าเรื่องของอาเซียนนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับและควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจครับ คำว่าอาเซียนเป็นคำที่มาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษห้าตัวก็คือคำว่า A S E A N ซึ่งมาจาก Association of Southeast Asia Nations แปลเป็นไทยว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
บริเวณสีน้ำตาลที่เราเห็นทั้งหมดนี้อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
และประเทศไทยของเรานะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียนค่ะ
โดยใช้สัญลักษณ์เป็นธงอาเซียนที่มีรูปต้นข้าวสีเหลืองทั้งสิบเส้นมัดรวมกันซึ่งหมายถึงการรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองครับ
น้องคนดีครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าประเทศทั้งสิบประเทศในอาเซียนเนี่ยถ้าเราเปรียบเป็นบ้านแต่ละบ้านก็มีรั้วในการป้องกันตัวเองนะครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งสิบประเทศตัดสินใจร่วมกันที่จะถอดรั้วออกครับ
อ้าว ถ้าบ้านไม่มีรั้วแล้วมันจะปลอดภัยเหรอคะ
น้องคนดีไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าทั้งสิบประเทศในหมู่บ้านอาเซียนนะครับตกลงใจเดินไปข้างหน้าด้วยกันภายใต้เป้าหมายหลักสามประการครับ
เป้าหมายที่หนึ่งก็คือ เอ เอส ซี ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน
ทั้งสิบประเทศตกลงกันนะครับว่าจะคอยสอดส่องดูแลให้หมู่บ้านของเรามีแต่สันติสุขและสันติภาพครับและที่สำคัญนะครับพวกเราจะไม่รบกันไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ก่อสงครามภายในหมู่บ้านอาเซียนครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็ดีสิคะ มีบ้านที่ใหญ่ขึ้น รั้วที่ใหญ่ขึ้น และมีเพื่อนๆเยอะขึ้นมาคอยดูแลหมู่บ้านของเรากันด้วยค่ะ
หมู่บ้านเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
เป้าหมายที่สองก็คือ AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
เมื่อทั้งสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนรวมตัวกันเป็นหมู่บ้านใหญ่ก็จะทำให้มีอำนาจในการต่อรองกับหมู่บ้านอื่นๆทำให้การค้าขายและธุรกิจรุ่งเรืองมั่งคั่งยิ่งขึ้นครับ
อืม อย่างนี้หมู่บ้านของเราก็อยู่สบาย อยู่ดีกินดีสิคะ
นี่คือเป้าหมายที่ทั้งสิบประเทศตั้งใจจะไปให้ถึงครับ
เป้าหมายที่สามก็คือ เอ เอส ซี ซี ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน
เป้าหมายที่สามนี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือการพัฒนาคนควบคู่ไปกับสังคมและวัฒนธรรมซึ่งทุกบ้านจะต้องพร้อมเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับเปิดใจครับ
เพื่อนๆครับ และนี่คือเรื่องราวของอาเซียน ที่เพื่อนๆทุกคนควรจะต้องรู้ และพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามไปด้วยกัน ภายใต้คำขวัญของอาเซียนก็คือ หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง อัตลักษณ์ หนึ่ง ประชาคมครับ
สวัสดีไทย สบายดีลาว เวียดนาม ซินจาว นีห่าว สิงคโปร์ อินโดนีเซีย Selamat siang มาเลบรูไน Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta សួស្តី กัมพูชา မင်္ဂလာပါ พม่าเพื่อนเรา ดวงตาเป็นประกาย ดวงใจเป็นประกัน ดวงดาวบนสวรรค์ร้อยมาลัยให้เรา มาลัยคล้องใจทักทายสวัสดี ด้วยมิตรไมตรี ไม่มีพรมแดน ต้นข้าวสีทองมัดรวมเป็นฟ่อนเดียวประชาชนกลมเกลียว ประชาคมก้าวไกล อีก สาม ปีต่อจากนี้ไปนะครับน้องๆทุกคนจะต้องไม่หยุดอยู่เพียงแค่เรียนรู้ความหมายเท่านั้นนะครับแต่เราต้องมุ่งหน้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยความเข้าใจพี่ซุปและวิตามินข่าวขอฝากข้อคิดไว้นะครับว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรกับบ้านหลังใหม่ที่มีชื่อว่าอาเซียนหลังนี้นะครับซึ่งเด็กๆทุกคนต้องถามตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความเป็นอาเซียนอย่างจริงจังและจะด้วยวิธีการไหนเราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไรฝากน้องๆให้คิดไว้ก่อนตอนต่อไปเราจะกลับมาเรียนรู้ร่วมกันกับวิตามินข่าวเพื่อก้าวสู่การเป็นอาเซียนร่วมกันนะครับติชมรายการชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆมีสาระทุกสัปดาห์ได้ทาง Facebook ของเราครับพร้อมลุ้นรับเสื้อยืดเสริมภูมิต้านทานจากวิตามินข่าวครับวันนี้สวัสดีครับ